วันนี้เราไปดูกันครับว่าเราจะวิ่งกันได้กี่งานแล้วได้รายได้กันกี่บาทครับผม โอเคครับเดี๋ยวเช้านี้เราไปดูกันว่าเราจะได้กี่งานนะครับในการวิ่งหารายได้เสริม ลาล่ามูฟ ไปเลยครับ โอเคครับผมไปรับกันเลยงานแรกของวันนี้อ่าเริ่มต้นได้สวยเดี๋ยวดูว่าเป็นสินค้าอะไรแล้วก็อ่าไกลแค่ไหนนะครับดูซิวันนี้จะได้กี่งานครับผมไปกันเลย สวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้ได้งานที่สองแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปรับงานที่สองแล้วก็ไปส่งกันอ่าลองดูวันนี้จะได้กี่งานครับผม โอเคส่งของ งานที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินทางไปหาจุดแวะพักกินข้าวนะครับเผื่อจะได้งานที่สามดูซิว่าจะมาไหม โอเคครับผม
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้นี่ครับ พรมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น โอเค อืม พรมใหม่ๆเลย ใหม่กริบๆ แผ่นละเท่าไหร่นะครับอันนี้ ซื้อเยอะก็มีส่วนลด <laughs> ราคานิดๆเลย เน็ตเลย เยียบ ครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ส่งงานที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวพรมอ่าซึ่งตอนนี้ก็มาไกลพอสมควรแต่ก็ได้ราคาอยู่นะครับซึ่งมาส่งแถวของอ่าของหลวงคลองสองเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันเนาะว่าจะมี งานอีกสักงานไหมเข้าเมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่า ครับเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปรายได้กันดีกว่าว่าเราวิ่งกันไปสามงานว่ามีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมซึ่งตอนนี้อ่าผมกลับมาที่บ้านแล้วปิดระบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ